ซ่อนจำนวนยอดไลค์เฉพาะบางโพสต์ใน IG ง่ายๆ แค่แป๊บเดียว ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาซ่อนจำนวนยอดไลค์จำนวนการกดถูกใจ เฉพาะบางโพสต์ อันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้วก็ให้เรากดเข้ามาที่ IG ปุ๊บ จากนั้นนะคะให้เราไปที่เครื่องหมายบวก และให้เราทำการโพสต์ สมมุติว่าน้ำจะโพสต์รูปภาพรูปนี้ เราก็กดถัดไป กดถัดไป ให้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำการกดแชร์ ให้เรามาที่ตัวนี้กันก่อน การตั้งค่าขั้นสูง การตั้งค่าขั้นสูง ให้เรากดแตะเข้าไป จากนั้นเราจะเห็นหัวข้อคำว่า ซ่อนจำนวนการกดถูกใจและการรับชมบนโพสต์นี้ ซ่อนจำนวนการกดถูกใจและการรับชมบนโพสต์นี้ ให้เรากดเปิดค่ะ หลังจากที่เรากดเปิดแล้วให้เรากดย้อนกลับ และให้เรากดทำการโพสต์ได้เลย หรือกดคำว่าแชร์ เพียงเท่านี้นะคะ โพสต์นี้ที่เราได้ซ่อนจำนวนการกดถูกใจไว้ เพื่อนๆก็จะไม่เห็นนะว่ามียอดการกดถูกใจเท่าไหร่ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการซ่อนจำนวนยอดไลค์เฉพาะบางโพสต์ใน IG พูดง่ายๆก็คือเฉพาะโพสต์ที่เราตั้งค่านั่นเองสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ